É só botada, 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 botada.
โอ้ เนี้ย เอ้ยตึงแล้วกู
หยาบจัดหยาบจัด โอ้เหี้ยลูกเด็กไอ้สัตว์ ไม่แน่จริงนี่หว่า ฉีก แย่แล้วพี่บอกให้แย่แย่จริง ถ้าไม่ได้ไม่ฉีกเนี่ย ผมเลยนี่ เอาวิ่งติดเรียบร้อย อะไรของพี่ปะ ไม่ใช่ ปั่นไวจัด อะไร
คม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 
ตึงนะพี่บอกให้ตึงตึง เฮ้ยเองช่วยจอมเป็ดด้วยนะ โรแมรี่ โอเค
พี่น่าใจนี่นะ พี่น่าจะเสาขาวมาแทนเลย
พี่จะเน้นไหลอ่ะ พี่ว่าเล่นได้
น่าจะเสา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงเงียบๆดิมึงเงียบเลย
โอ้โหไอ้สัตว์
กูเอาจริงจังกูจริงจังตอนเนี้ย
โอ้โหมึง
ผมไม่เล่นไหวตรงนี้ไม่ไหว โซนนะกูโซนนะบอกให้
ไอ้โกะเล่นเปล่า กระเป๋าอะ
ปั่นบนเลย เออ เหี้ยแฝงคนละเฟสเลยไอ้สัตว์
มึงก็คุมโซนมาเนี่ย
โซนไหนเดี๋ยวพี่โซนไม่ได้แล้ว กูต้อง ถ้าโซนอะโซนได้
เนี่ยโซน ขวากับ
โซนไม่ได้เฮ้ย
ขวากับล่างอะพอได้
เออได้อยู่โซนนี้ เฮ้ย เรียบร้อยอย่างนี้เสร็จเลย
สวย
พอทัน
แก้เกมตึง
อย่าเฝ้าเยอะนะพี่มันหลุดฮุกเองได้นะ เฮ้ย
หลับ
ๆเฮ้ย
เจอกูแค่นั้นแหละ
คุมเกมตึงๆว่ะ มึงไม่คุมเกมไปเลยวะ
มันเล่นได้อยู่แล้วแหละ
ทำอ่ะ
โมลีนะน้องมีโมลีนะกี่วิป่ะกี่วิป่ะ
ยังกูว่าได้ละมั้งหมดแล้วมั้ง
กี่วิกี่วิโมลีอันนี้กี่วิ โมโลอ่ะโมโลอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วมันมีโบโล่ด้วยเหรอเนี่ย สวย สวยเพื่อน เดี๋ยวน้องกูจบไปก่อนไอ้สัส เข้าใจปะ
สัตว์ โซโล่ปกติมันกี่วิ
โบโลนาทีหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่นี้มันไม่มีมัน
เหี้ยอะไรบอลโล่มัน 10 กว่าวิไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ๋อกูนึกว่า perk โบโลไอ้สัตว์ ส่วนตัวไหม หมุน
เฮ้ย
ขอให้ดี
นี่หน่อยครับ เจอกู
หลุดครับหลุด
เข้าตู้เหรอ
เอาเรื่องว่ะ ไม่ผิดหวัง
ไปยัง
เออยูโก้พี่ยูโก้เหรอ ยูโก้
อะไรนะ
ทุกเอง
สิ่งที่ยูโก้ยูโก้
ชัวร์
ก็มาดิครับก็มาดิครับเป็นไง
แฟชั่น
killer ทีมกู
แฟชั่นแฟชั่นนี้ร้องไห้
มาแต่บ้านกูปั้นมากับมือตัวเนี้ย
เจอ ใจเย็นดิเงียบดิกูเจอ กูเจอ ทุกเองแน่เลยวะ ครับ เฮ้ย วิ่งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ หลอกเหรอ ล่าสุดกูเห็นเหมือนกันว่ามันมีบิดเบือนแน่เลยวะ
ไม่เป็นไรเลาะตายสามแล้ว
มันวัดเก้ามันวัดหลุม เมื่อกี้กูเจอถ้ากูเจอกูไม่น่าไปทืบไม้เลยเฮียแหม
วัดหลุม
กูไปทืบไม้ไงกูเห็นแล้วนะแต่กูไม่ยอมไล่ไปทืบไม้
ไม่เป็นไร ไอ้ตอนนั้นมันเพิ่งจะเฟสแรกมึงก็ดึงต่อดิ
มันน่าจะอยู่ไหนวะ คานไปหาแล้ว
มึงก็ดึงแขนไป จะหมดแล้วนะเลือดจะหมดแล้ว ไม่ทันแล้วเนี่ย
หาไหนวะ
ว่าแต่มันจะดึงตอนใกล้ตายเชื่อกูป่ะมันอยู่ใกล้กันแล้วเนี่ย ดึงให้ไปปั่นไฟอ่ะกูดูทรงรู้เลยเนี่ย
ไปนู่น
ไม่ด้วยว่ะ
สวย
เห็นปะเนี่ยเป็นไงสเต็ปกูอ่านเกมไม่มีผิด ปล่อยให้มันปั่นฟรีเลยตัวนั้นนะ
ไอ้คนไหนน้องสโนว์ใช่
เออไอ้น้องสโนว์ปั่นต้องเอ้ยเออต้องให้มันปั่นฟรี ให้มันปั่นฟรีเครื่องนึง
ไม่ได้ชิมเล่นโอนี้อยู่เนี่ย ผมไม่ได้เล่นโอนี้มานานแล้วอะคนนี้
เฮ้ยเบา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 จริงจังอยู่จริงจังอยู่
หลุดมาแข่งใช่ไหมเนี่ย
เรื่องเลือดเก่า
ผมว่าเขาเนียนอยู่นะ
เขาเนียนอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยงั้นคงหาเจอละ ไม่ใช่ตรงนี้
ผมว่าลองไปดูตรงบ้านฟ้าดีไหม
เดี๋ยวกูว่าทางเนี้ยเนี่ยว่าทางเนี้ย มันมีกลิ่นอะทางเนี้ย
มันไม่กินโฟม
ใช่
นานทีจะเห็นคนเล่นโอนี้สักทีหนึ่งอะ ผมได้ยินเสียงคนว่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวเบาเบา ขออนุญาตใช้เจอแล้วเจอแล้ว ว่าคำปั่นไหน ต้องเอาเลือด
ผมว่าฝั่งว่ากลับไปฝั่งเดิมได้ไหม
เอาเลือดก็ต้องไปเลยอะ
นั่นไงเจอแล้วโคเด็ก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โคเด็ก
เหี้ยวิ่งฉีกสุดไหนปะเนี่ย เดี๋ยวเราตีนะสัตว์
หัวแตกอะคือแบบนั้น อืมโอนี้มันน่าใส่กันหน้าต่างจริงอะ
ได้เครื่องเร็วไม่เป็นไร
คือ มีคนปั่นระเบิด โดดปุ๊บกันหน้าต่างปั๊บอะ
คือไม้ต่อไอ้สัตว์
เฮ้ย เอ้ย
โห หมดจริง
มันนี่เร็ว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  ผมว่ากระทืบไม้เลยดีกว่าผมว่ามันจิกจู๊กว่ะ แล้วใหญ่เลย เอ้ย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  เอ้ยดีเลย ตีให้ล้มเลยผมว่าตีแผง
ไม่เป็นไร
เนี่ย
มันไม่มี
ไปเอาคนปั่นเลยเหรอ
ปล่อยมึงเบาๆดิ มันเดินเล่นอยู่ พอสู้ บิดเบือนแน่เลยว่ะไอ้ที่เนี่ย GA อะ JR เนี่ย
อืมเจ้า
เออ
ไอ้เนี่ยพี่เหรอ
อันนี้บิดเบือนนี่ สังเกตตั้งแต่ตอน หาไม่เจอตอน
วันหลังเจอจนชินนะติดเตือนอ่ะ ว่าอันติหมดอะ
หมดอยู่แล้ว
ไม่ทัน สรุปนี่คุณเจอตี้สี่หรือคุณไม่ได้เจอตี้สี่นะ
เจอที่สี่ โอ้เบาดีเฮียไม่มีสมาธิเล่นเลย
ไม่ดิ
เฮ้ยใช่ปะวะ เงาเงา
ใช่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  เอา
เมื่อกี้เงาเงาเห็นชัดเจนเลย
โอ้ไม่ผิด
ต้องเอาเลือดจากนี่อ่ะแล้วเอา ไปไล่ติดนู่นอ่ะ เห็นได้ โคตรน่าเกลียดเลยศาสตร์เล่นเนียน
ผมว่าแตกนะ นั่นนะดูด้วย ยังไงก็แตกอ่ะ ถ้าไปเปไม้เนี่ยก็แตกเยอะ
เอามันไป
มันมีหน้าต่างสองอันคอมโบกันไม่ใช่ชิบหาย
มันรู้ไอ้เหี้ยว่ากูจะบิด
ทางที่ดีคือตีคนนี้ให้ล้มไปแล้วก็ไปหา
ไม่มันเก้ามันเลือด99แล้วน้อง มันคือมันหลอดเหลือ99แล้วอะ
ต่อ
เก็ตปะ
ก็เดี๋ยวไอ้นี่ทำอะไรของมันวะ
ต้องให้มันปล่อยต้องปล่อยให้มันปั่นไป ต้องหายเนี่ย
อ๋อ พี่จะบอกนะว่าแนนซี่ไม่ปัดอีกเลย
ไม่ปั่นไม่ปั่นมันรอลงหลุมแล้ว
สรุปเหมือนไส้แนนซี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่อยากเก็บสี นักแข่งก็ได้เก็บนักแข่งนะเนี่ยบุญตาเนี่ย
อ๋อ
เกียดล้อละ รอรอเถอะ
ผมว่าปล่อยแม่งเหอะขี้เกียจเก็บสีอะ ไม่ลำบากอะ ผมไม่ค่อยแคร์แล้วไอ้เกมเนี้ย แต่เก็บสีอะ แขวนได้เหอะผมว่า
สวยดิอุ้มอ่ะอุ้มอ่ะ
ไม่ไหวละแขวนเถอะ
ได้อุ้ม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 
ผมว่านะ
เสร็จแล้ว
อย่าแขวนอย่าแขวนปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่มันก็99พี่ก็เห็นอยู่ ไอ้หลอดอ่ะไอ้อะไรวะฟื้นฟูอ่ะ
อ๋ออ่างั้น
พี่ว่าอยู่ไหนวะพี่ ผมไม่เห็นไม่ชอบมันอยู่บ้านใหญ่อะพี่นะ
พูดง่ายๆคือถ้าพี่ตีล้มปุ๊บคือมันตายเลยมันแห้งแห้งแห้งตายเลย
ผมว่า มัน
ใช่มันล้มมันแห้งเลย
แห้งเลย
อืม
มีคนความจำ
เนี่ยผมเซนส์ผมบอกว่ามันอยู่แถวบ้านใหญ่แถวเนี้ย
ปล่อยเราไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเค
อืม ไม่เป็นไรครับเก็บได้สามยังดีกว่าเก็บสี่ไม่เป็นไร
ได้
เฮ้ยใช่วะ เจอวะ ได้ปะวะ เจอวะ เรียบร้อย เก็บเลือดตีมันไปไหนหรอก
ผมว่าน่าจะโอเคนะเนี่ย
มึงเล่นกับอาหารดิมึงเทเวอร์เดอะฟูดดิ
มันเรียบร้อย เก็บรับตีนะไปหา
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตีเออกวนตีมันกวนตีมันปล่อยแห้งเลยปล่อยแห้งเลย
โอ้ยให้เกินไป
เอาจริง
ปล่อยไส้รถแมรี่ไว้สัส
อุ้ย
นิดเดียว กวนตีที่กวนตี โยกดิโยกตีคิวเทค
ไม้ เรียบร้อย
ก็จะแขวนได้เลยนะ หรือว่าเปิดที่ไปเลยดีกว่า
ก็เข้ามาดิครับตรงเนี้ย อยากจะพูดก็มาดิครับ ก็มาดิครับดิก็มาดิครับดิ
เฮ้ย ให้กูลงวะให้กูลงไหม ให้ดันลงมาดันลงมา
เป็นไงดักฆ่ากูไอ้เหี้ยรถแมรี่เป็นไง เป็นไงน้องกูแก้แค้นให้แล้ว
เดี๋ยวถ้ากูจะเขาพากันตรงนู้นอ่ะกูโซนอ่ะกูโซนปุ๊บกูกดเฟส ตีล้มสอง
ดาบพ่อ
เลย
เดี๋ยวมันพูดว่าอะไรวะ ดีป่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะด่าเปล่าเนี่ยถ้าเล่นแบบเนี้ย
มาตีแม่มึง
ด่าเรื่องอะไร